เอ้ย
ทักมาลุงลุงทำได้ไหมล่ะ
บาดเพิ่นสิเว้า
บ่บ่บ่ บ่มีความสามารถที่เฮ็ดแบบนั้นดอก
เห็นบอมีผมคนเดียวทำได้ สุดยอดเลย
เบิ่งเด้อข้างนอกพุ่นน่ะลุงผู้ใดน่ะอยู่ข้างนอกน่ะนะเห็นบ่ จะเห็นอยู่บ่ข้างนอกมันไผน่ะ
นี่ครับตื่นเช้ามาเดี๋ยวไปดู
ผู้ใดข้างนอกนี่
รอบๆบ้านลุง
เห็น
ไปดูรอบๆบ้านลุง
เอาอันนี้มาเลยนะจะจิต ใส่
เอาเนี่ย ฮะ
ใส่ใส่
ใช่อ๋อ ซื้อไปอ่านน้ำเนี่ย เรื่องไหนจะของอะไรเนี่ย
บ่อยู่บ่เศร้าอีหลี
ขึ้นแล้ว
โอ้ย
ลงพอดีเหล็กแหลมๆเลยนะ
กระโพดกระโพมะม่วงแตงมาเบิ่งเด้อพ่อแม่พี่น้องป้องไป
โอ้ยระวังเด้อ
ระวังหันแป๊ดเหรอ
เออ
ระวังแป๊ดเหรอ เอา เอาบ้านเลขที่ขึ้นไปหอยน้ำบ่
เอาแนวนั้นมาใส่ได้ไหม เอาเสือกมาเอาลวดก็ได้ ลวดอยู่เงาอันนั้น
ปล่อยแค่แมน
มวยวาสนาน่ะ
เงาว่าสัน
นั่นละเงาวาสนาต้นนั่นน่ะปล่อยพับลงเมื่อ้กี้นี่
ขึ้นไปแล้วพี่น้องเอ ยปีนไปเห็นยังเนาะ
ต้นนี้เหรอ
เออเห็นบ่ลวดนะ
จังใดก็จะให้ส่งรุดได้ลุงเลย
ระวังแปดเด้อ
รวม
มัดอยู่บ่น่ะ ลุงครับ
จังใดก็อย่าให้ส่งรุดเด้อ เออจังใดก็จะให้ส่งรุดได้อวะ
ใส่
ฮะ
ขึ้นไปบน
เออทีมไม่ห้องน้ำพุ่น <laughs> ยางน้ำกลนมาทีมทีมไม่ห้องน้ำพุ่น ซองซองเบิงไต่ส่งบ่
อันนี้ก็
โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ไว้
ครับ
ฮะหมุนเหรอ อยู่หลังบ้านอ่ะนะ
อยู่หลังบ้านอยู่ห้องน้ำเหรอ
ไป ทีมทีม เอฟ ซี ไปห้องน้ำหมดนะ ฮะไป ไปเข้าไป เบื้องหลังบ้าน เฮ็ดไหนเนี่ยเฮ็ดหยัง อู้
มันดูหลายที
เออจะแม่นมันเศร้าเมื่อยได้เป็นหยัง
เศร้าอยู่ โอ้จะแท้
บ๊ายบายทุกคนนะ <laughs> เหลือสามร้อยเหลือสามร้อยโอ้ลุงเทค่ะแม่ท่านวะ เหลือสามร้อยเป็นไงพวกเจ้า ที่ค่อยทิมบ่ อันนี้เป็น รอบบ้านรอบบ้าน รอบบ้านรอบบ้าน รอบบ้านรอบบ้าน
มันเบิ่งเบิดอันนกนะ
พูดนะลุง
ไอ้ทิศจะเฮ็ดอีหยังนะโอ้ยจะมันจะลายตาเนาะไอ้ทิศ มาโลด
เอา
มาซองวิมาซองใส่เนี่ย
เวลาอยู่สองสิบ อ๋อ กัปตันหน้าจอล็อกด้วยกัปตัน
ปู่มาแล้วนะคะ ปู่มาส่องดูลุงทำอะไรเนาะ
ทำอะไร
อยู่บ่เศร้าว่าสัตว์มาจะไม่อีหยังเป็นอีหยังค่ะพ่อแม่พี่น้อง
ขยันเป็นของแท้
กัปตัน มันล็อกมันล็อก มันดับเหรอมันล็อกเลย
ล็อกเลยบอก
เออ
โอเค ได้อยู่
ได้อยู่วะ
ได้อยู่ ไม่ได้ก็ต้องได้
แต่ว่าได้หนึ่งเดียวละ
ได้หนึ่งแล้ว
ได้หนึ่งที่ทายป้าเมื่อเช้าออกมา ไอ้บ่ได้เอาเด้ ได้แตะโต
ลุงมัดใส่ครับ ใส่ใหญ่ครับ
แต่ตายแต่ตาย
เครื่องข้างหน้าเพนทั้งนี้
เจ้าพลาดแล้ว เจ้าพลาดแล้ว เจ้าบ่เอากล้องมานำ ไปใส่น่ะไปใส่น่ะ
ยังก็บ่ได้บ่บอกแล้ว
ไปใส่น่ะไปใส่น่ะ เอาเบิ่งน้ำแหน่เอาน้ำแหน่ บ่ไปลกกาซอยเด้
บ่ต้องมาหรอก
อ๋อโอเค
ลงอยู่ในบัดนี้
โดนเลยครับ
เอาเอาเอาลงไหนบัด
อัน ป้าเพิ่นฝากไปแล้วบ่ ป้าเพิ่นฝากไปแล้วบ่ เอาติ บ่ได้ฝากบ่
เอาบัตรเลขที่นะ
โอ้
เอา บ้านเลขที่
นี่นาใสอังซองเลยวะ
สวัสดีค่ะ เอานี่จะไปดำนาเตรียมพร้อมกันหรือยังอ่ะ พร้อมแล้วเหรอ โคตรพ่งเลยนะมีสั้นแล้วนี่นะมึงท่อง
เต็มที่พุ่นละ
เต็มทึนๆนี่ยังหาเลี้ยงพ่อมาแท้ ลุงจิมก็อย่าไปเล่นขี้โคลนมากนะ
ลุงลุงจะบอกเลข
วันนี้
ขั้นเล่นเล่นมีประโยชน์แน่มันโตนตามโตนตามไม่ได้ตะกร้า
ป้า ป้า
วันนี้มีข้าวยี่สิบสองครับ
ฮะ ฮะ
มีข้าว
ลงยงลงยงจอบอยู่ข้างหลัง
โอ้สุดยอดเลย
ป้าไปดำนาตาไหมวันนี้
วันนี้ไปยังไม่ได้
ไปยังไม่ได้แล้วยังไม่ครบบอก
ใช่แล้ว แต่วันนี้ทางจะ ห่วยเอาให้ไม่เกือบเอาให้ไม่เกือบแล้วคนเด้อ
ฮะ
เหลือเหลือกี่วันเหลือกี่วัน
จักกักตัวประมาณสิบแปดมื้อละ
เอาหัวไก่รถเนาะ
เอาสิบแปดเดือนเลยไหมป้า
เอาให้มันหนำไปโหลด
เอาสิบแปดเดือนเลยนะป้า
ตามสบายเลยตามสบายเอาที่เธอสบายใจ ไม่ไม่ยังเนี่ย
อย่าไปซองมือใส่ได้
อ้าวส่งในกับมาใส่เรื่องเห็นหำ
ฮะบ่ใส่ส่งในบ่ โอ้
อันนี้บ่มันบังเสานี่บ่
บ่บ่
บังบ่เห็นบ่ผู้อยู่ข้างนอก
บ่เกี่ยวเลยเนาะ
ไม่บังไม่บังไม่บัง
บังจะลุง
มาบางเดี๋ยวเฮ้ยเอาเข่าไปอีก เออลมพาไปสิปิว
มันสิตีกล้อง
เออ
ลมพัดตีกล้องเจ้าเด้
กล้องหันละ
เอาไปข้างหลังเสาเอาไหม
หลังเสาข้างในน่ะลุง
เอาห้อยคดีอีกแน่
นั่นแหละ
โอ้บังบัดนี้บังกล้อง
เดี๋ยวจะให้มันมันแน่นๆเอา
บังบ้านเลขที่ข่อยแล้วบัง
เอาขึ้นสูงเลยบ้านเลขที่นี่ควายอยู่นี่นี่
เบิ่งเอาเด้อพี่น้อง
เอามาสิเอา
เบิ่งเอาเด้อพี่น้องเพิ่นจับไปจับมาอยู่ครับเนาะ
เอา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 
เอาหน่ะมา
ฮะ
เอาถือไว้นะ
เอาลวดมาจะเสร็จนะ
ไปหาหลุดมา
อยู่นี่ก็สิมุงหลังคาอย่างดีนี่มาห้อยไว้นี่ตัวมหันก็ใส่กระบังลม
โอ้ยังอีกป้ายมันเยอะแยะ
บ่ เอาทานจักหน่อยเนี่ยมึงซองไต่ส่งมึงกันเด้อ
เอ้ย เบิดมองเอาบ่นะบ่เฮ้ย
ว้าย
เอาของรับไปขายเลยบอก
ไปบอกมันบ่ใส่ส่งใน
ไอ้ไปเบิ่งลวดอยู่ข้างข้างดูลวด
เอสซีบีเบิ่งแล้ว
ลวดลวด
เอส ซี บี เบิ่งแล้ว
พูนอยู่ข้างข้างไปผมบ่เห็นแล้วลวด
ผู้อื่นบ่กล้าซ่อง
พี่เด้อ
อยู่ข้างกำแพงเขาเคยเก็บเคยถิ่มไว้
ป้าแตนซ่องผู้เดียว
ผู้อื่นบ่กล้าซ่องน่ะแต่ว่าป้าซ่องได้
เออบ่ซ่องดอกย่านตกใจแต่มันอีหยังไปอีหยัง
เคยยังไง
ฮะ
เคยยังไง
จักเล็บบ่ได้หันหลังเบิ่ง
เจ้าเสียวลวดหรือเจ้าเสียวเสื้อหรือเจ้าเสียวสายไฟ
เอาลวดเอาลวด
สามอย่างให้เลือกเอา
ลวด
เอา
เออข้อเฮ็ดแล้วมึงมาขายของหยัง เขากันหุ่มกันอยู่หั่น
ไปแล้ว
ได้แล้วช่างพง
เอาจักหน่อยก่อน
เอาเหรอคือบอกซ่องหนาเจ้าของพร้อมนี่นะ
เอาใส่แล้วอ้าวกล้องหันหน้าหรือหันหลังเนี่ยมันซ่องยัง
นี่ ทั้งสองกล่องเลย
บ่คือเฮ็ดจังซี่บาดนี่ มันให้ เอฟ ซี เบิ่งบ่จังไดบาดนี่
ให้บังทั้งสองคนเหรอเนาะ
มันสิเฮ็ดเป็นว่ะโอ้
โอ้แต่ได้เฮ็ด
พัฒนาการกล้อง
มันติดได้ทั้งสองเลย
ไป
กล้องยี่ห้อใดคือผลึกพระรามแถวบาดนี่
ได้ทั้งสอง เออได้ทั้งสอง
ซ่องได้สองข้าง
สองสองสองเลยแม่ คนแน่ใส่ลุงพลแน่ปัดออนพัดเพอเวอร์น้ำเอา
นั่นนี่เด้ประวัตินี่นะ
อ้าว
เจ้าก็เฮ็ดไปเนาะพ่อใหญ่เสียเอ้ย
จักม่วงแล้วเนี่ยเพราะมันได้เวลาดำหน้าแล้วบ่เนี่ย ฮะ
ครับคนที่อยู่ข้างนอกครับ
ยังบ่เก้าโมงอยู่
ไปสิไปดำหน้าได้นี่น่ะ
เตรียมเลยแม่นบ่เนี่ย
เออ
ระวังเด้อระวังกล้องเล่นขี้ตมเด้อนั่นนักได้เบิดเบิดมองทำมาหากินนะได้น่ะ
สิพากล้องไปเล่นน้ำที่ตม
โอ้เพิ่งกำลังติด
ดำนาอย่างไร
ติดบ้านเลขที่ครับ
ให้โลกจำ
ปฏิจอบเบิ่งอยู่ไลฟ์สดเด้อปฏิจอบเบิ่งอยู่ในคลิป
นี่กาดำ
โอเคครับคลิปนี้ฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด
ในไลฟ์สดเจ้า
subscribe นะครับสวัสดีครับ